ในปัจจุบันทุกคนน่าจะคุ้นชินกับคำว่าสื่อเป็นอย่างดี แต่แน่นอนว่าภายใต้สื่อพวกนั้น ต้องมีคนที่จัดทำมันอยู่เสมอครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Content Creator นั่นเอง วันนี้อยู่กับผมภูธรกล่อมเกลารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้สำหรับรายการกกกกล่องเก็บเกมครับผม แล้วจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ มาเริ่มกันด้วยความหมายของ Content Creator ดีกว่าครับ ตรงตัวเลยครับผม Content ซึ่งก็คือเนื้อหาต่างๆ ที่ผู้ส่งเนี่ยต้องการจะส่งไปให้ผู้รับ และ Creator เนี่ยก็คือผู้จัดทำเนื้อหานั้นๆ Content Creator เนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางโซเชียลเนี่ยเป็นอย่างมาก หรือว่ามีอิทธิพลทางด้านโลกออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างมาก เนื่องจาก Content Creator เนี่ยเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ เพราะว่าเนื้อหาที่เขาจัดทำขึ้นมาเนี่ยจะถูกอัปโหลดแบบ Public ขึ้นไปบนโลกออนไลน์ให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังครับผม เวลาเราได้ยินคำว่า Content Creator เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าอาชีพนี้ต้องนั่งเขียนบทความลงในเว็บบอร์ดต่างๆ หรือลงโซเชียลมีเดียตลอดเวลา หรือต้องเป็นมือตัดต่อรูปภาพหรือวิดีโอแบบมืออาชีพใช่ไหมครับ แต่บางคนอาจจะนึกไม่ออกเลยว่าอาชีพ Content Creator เนี่ยมันคืออะไร หรือมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เรามาเริ่มทำความรู้จักกับ Content Creator กันก่อนครับ Content Creator เนี่ยหรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่านักสรรสร้างคอนเทนต์ หรือนักสร้างสรรค์หรือผลิตเนื้อหาต่างๆ มากมาย บนโซเชียลมีเดียทั้งสื่อออฟไลน์และออนไลน์ โดยมีจุดประสงค์หลักจุดประสงค์เดียวก็คือ ในการสื่อสารเนื้อหาสินค้าไปยังกลุ่มเป้าหมาย หรือผู้ติดตามบนช่องทางของพวกเขา Content Creator เป็นผู้เล่าเรื่องราวผ่านการเขียนบทความ การทำสื่อวิดีโอ การทำรูปภาพกราฟิก หรือแม้แต่เสียง ในหัวข้อของเรื่องที่พวกเขาถนัด โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง และทักษะในการสื่อสารเพื่อที่จะดึงดูดผู้ติดตามใหม่ๆ ที่สนใจคอนเทนต์เพื่อสร้างฐานแฟนคลับนั่นเองครับผม เราสามารถแบ่ง Content Creator ได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ ซึ่งนั่นก็คือ 1. Influencer หรือ Content Creator ที่มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียอยู่หลายแพลตฟอร์มนะครับผม 2. Freelance Content Creator กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการรับงานแบบอิสระครับผม ส่วน 3. Content Creator เพื่อทำงานในองค์กร Content Creator เหล่านี้เนี่ยก็จะรับงานแค่ในองค์กรหรือในบริษัทครับผม และ Content Creator เนี่ยยังสามารถแบ่งยิบย่อยออกไปได้อีก 3 ประเภทนะครับ ตามรูปแบบ format ของคอนเทนต์เลย ซึ่ง 1 คือรูปแบบเสียง 2 คือรูปแบบการเขียน 3 ก็คือเป็นรูปแบบคอนเทนต์วิดีโอครับผม ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกคนคงจะเห็นภาพรวมใหญ่แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมอาชีพ Content Creator เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง และอาชีพนี้เนี่ยมีกี่ประเภทด้วยกัน แต่ทั้งนี้ Content Creator เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้าน เพียงแค่คุณมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำมาต่อยอดและพัฒนาผลงานตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพได้ นั่นเองครับผม แล้วถ้าถามว่า Content Creator มีบทบาทกับอุตสาหกรรมเกมอย่างไรอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราได้มีเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตประจำวัน และมีแอปพลิเคชันเพิ่มความสะดวกของเรา เลยทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็คือกลุ่ม Content Creator นั่นเองที่เข้ามาในสังคม และมีบทบาทหน้าที่ที่เข้ามาผลิตสื่อคอนเทนต์ออกมา เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์เนื้อหาต่างๆ เพื่อพัฒนาแบรนด์สินค้า บริการ รวมถึงช่วยขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้ คุณจะสามารถเห็นได้ชัดเลยครับ ว่าการตลาดของผู้เล่นเกมเนี่ยมีขนาดใหญ่มากและมีมูลค่าการบริโภคที่สูงมากๆ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเกมจัดได้ว่าเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งการบริโภคจำนวนมากเนี่ยย่อมทำให้เกิดการขาดดุลสินค้าเป็นเรื่องปกติ โดยศักยภาพของผู้ประกอบการไทย การส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเกมในไทย จึงมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ นอกเหนือจากการรักษาดุลยภาพทางเศรษฐกิจแล้ว อุตสาหกรรมเกมยังก่อให้เกิดอาชีพ การจ้างงาน และองค์ความรู้ในการพัฒนาด้านไอทีของประเทศอีกด้วย ดังนั้น Content Creator จึงเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกด้วยครับผม จากการวิเคราะห์ของ EIC หรือธนาคารไทยพาณิชย์ มองว่าช่องทางที่น่าสนใจสำหรับผู้โฆษณาเนี่ยในการที่จะทำการตลาดและโฆษณาในวงการเกมเนี่ยการโฆษณาผ่านตัวเกมที่มีพื้นที่และลูกเล่นมากมายให้ได้ประยุกต์ใช้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ เช่นฉากหรือไอเทมต่างๆภายในเกม หรือการเอาตัวละครในเกมมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณานะครับผม และการทำการตลาดร่วมกับเกมหรือสตรีมเมอร์ที่เปรียบเสมือนดาราหรือ internet influencer อีกรูปแบบหนึ่ง มีอิทธิพลอย่างมากต่อผู้เล่นเกม สามารถโปรโมทแบรนด์ระหว่างสตรีมเกม หรือเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา ก่อให้เกิดสปอนเซอร์ผ่าน e-sport ครับผม และการแข่งขันหรือทีมนักแข่ง หรือนักกีฬา e-sport เองเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นที่นิยมและฐานคนดูที่เหนียวแน่น อีเวนต์ต่างๆ การงานแข่ง e-sport มีพื้นที่ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้กับผู้ที่สนใจจะโฆษณาและผลิตแคมเปญการตลาดได้อย่างหลากหลายครับผม เมื่อเราพูดถึง Content Creator กับเกมเนี่ย เราก็สามารถแยกคอนเทนต์ได้เป็นหลายแขนงเลย ไม่ว่าจะเป็น Creator ที่เขาสตรีมเกมนำเสนอวิดีโอ เราก็สามารถเจาะลึกเข้าไปได้อีก ว่าจะเป็นวิดีโอแนวบันเทิง วิดีโอแนวข่าวสาร หรือวิดีโอแนวเคล็ดลับอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับเกมเกมนั้น เห็นไหมล่ะครับว่ามันสามารถแยกออกมาได้หลายแขนงมากๆ โดย Content Creator สายเกมเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่า ทั้งผู้ผลิตและผู้ได้รับชมต่างก็ได้รับความบันเทิงในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าให้พูดถึงเรื่อง Content Creator ในบ้านเราเองเนี่ยก็ไม่ต้องมองไปไหนไกลครับ ช่องใหญ่ๆ ก็มีให้เห็นหลายเจ้าเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นคุณฮาร์ดร็อกเกอร์ที่มีผู้ติดตามกว่า 9 ล้านคน หรือคุณซีบิงที่มีผู้ติดตามกว่า 19 ล้านคนในทาง YouTube นะครับผม รายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่าหลักแสนบาทนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่า Content Creator เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องลงแค่บทความ ลงรูป หรือว่าลงอะไรต่างๆ นานาที่เป็นกราฟิก Content Creator เนี่ยก็สามารถลงผลงานเป็นวิดีโอ ซึ่งวิดีโอนั้นเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง กำหนดในแบบเดียวกันอยู่ตลอดเวลา เรามีทั้งวิดีโอแบบเกม หรือแบบสร้างสรรค์อย่างอื่นต่างๆ ก็ว่าไป มันอยู่ที่ว่าคุณสามารถดึงความสามารถของคุณ ศักยภาพของคุณออกมาได้มากขนาดไหน และเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมได้มากขนาดไหน ผมหวังว่าคุณจะได้ข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่างจากวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในวิดีโอหน้าภายในสัปดาห์หน้าสำหรับวิดีโอนี้ ขอบคุณมากครับ